เปิดประวัติเด็กม.5 ที่เข้ามาทำร้ายครูนะครับโดยการชกต่อยนะครับแล้วก็เสียบหมัดเสียบเข่าเข้าไปนะครับเรียกว่าทั้งหมัดทั้งประเคนเข้าไปเรียกว่าหน้าตาคุณครูเนี่ยบวมเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดคุณครูเข้าแจ้งความแล้วเปิดประวัติเด็กชายคนนี้นะครับอยู่ชั้นม.5 แล้วนะครับก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเกิดเรื่องนี้เคยทำร้ายเพื่อนผู้หญิงนะครับก่อนหน้านี้เทอมที่แล้วทำร้ายเพื่อนผู้หญิงแบบว่าบาดเจ็บเลยแล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับเมื่อตอนช่วงม.4 ได้มีการทำร้ายพ่อตัวเองด้วยนะครับที่ได้ข่าวมานะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะว่ามีการสอบนะครับแล้วก็มีการเก็บคะแนนคุณครูเนี่ยก็เป็นคุณครูวิชาคณิตศาสตร์ให้ข้อสอบไป20ข้อแล้วมีเด็กหลายคนก็ทำได้ทั้ง20ข้อแต่มีนายคนเนี้ยม.5 คนเนี้ยก็ได้ประมาณ18ข้อแล้วก็ด้วยความที่เดือดร้อนร้อนใจเนาะว่าทำไมได้แค่18ข้อทั้งที่คำตอบก็ถูกแล้วไปถามคุณครูคุณครูบอกว่าก็เธอไม่แสดงวิธีทำครูก็เลยตัดออกไป2คะแนนแต่ปรากฏว่าเด็กคนเนี้ยไม่พอใจนะครับไม่พอใจแล้วก็มีการไปปรึกษากับคุณครูท่านอื่นเพราะว่าคุณครูที่ต้นเรื่องเนี่ยบอกว่าให้ลองไปถามคนอื่นดูคุณครูคนอื่นเขาก็ต้องให้อย่างนี้ทั้งหมดแหละแต่พอไปถามคุณครูคนอื่นมาแล้วแล้วกลับมาถามคนอื่นทำไมคุณครู คนอื่นบอกว่ามันอยู่ที่ดุลพินิจของคุณครูก็เลยกลับมาถามคุณครูอีกว่าคุณครูจะให้ผมคะแนนผมเท่าไหร่ แต่นี้คุณครูก็บอกว่า ครูไม่ให้ครูให้เธอเท่านี้แหละเพราะว่าแล้วก็ไปนั่งสงบสติอารมณ์ก่อนแล้วค่อยมาคุยกับครูมาให้ดีๆ ปรากฏว่าเด็กคนเนี้ยก็ไปนั่งที่โต๊ะตัวเองแล้วก็สงบสติยังไงไม่รู้นะประมาณสัก2นาทีกลับมาเตะโต๊ะคุณครูแล้วก็มาสาวหมัดใส่คุณครูอย่างที่เห็นในคลิปเลยนะครับเดี๋ยวลองไปดูในคลิปดูนะครับหน้ากับตรงนี้น่าสงสารคุณครูมากนะครับที่แบบคุณครูนี่แบบหน้าบวมเลยนะครับล่าสุดก็ตอนแรกครับโรงเรียนกับผู้ปกครองขอว่าอย่าแจ้งความแต่ว่าในที่สุดครับมันเรื่องมันแดงอยู่แล้วเพราะว่ามีกล้องวงจรปิดจับชัดเจนอย่างนี้ครับก็ผลสุดท้ายคุณครูก็ไปแจ้งความเด็กคนนี้ล่าสุดก็มีการถูกพักการเรียนและในที่สุดก็มาเขียนใบลาออกตัวนี้ต้องเป็นโรงเรียนเอกชนนะครับก็เขียนใบลาออกเรียบร้อยนะครับแต่เรื่องคดีเนี่ยเดี๋ยวคุณครูก็แจ้งความมาแล้วเดี๋ยวก็จะถูกดำเนินคดีนะครับว่าจะไปอยู่สถานพินิจหรือว่าจะทำยังไงต่อนะครับเดี๋ยวเราต้องมาตามต่อกัน ก็เรียกว่าสะเทือนวงการศึกษาเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวหากมีความคืบหน้าเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับสวัสดีครับ